สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับในวันนี้จะเป็นบทสรุปของ บัญญัติข้อที่เก้า ในบัญญัติสิบประการของโมเสสนะครับที่พูดถึงเรื่องที่เกี่ยวกับการพูด จริงห้ามพูดเท็จอย่าเป็นพยานเท็จใส่ร้ายเพื่อนบ้าน พี่น้องครับ บทสรุปในวันนี้พูดถึงเรื่องของการโกหก พระเจ้าของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับสุภาษิตบทที่สิบสองข้อยี่สิบสองครับ สุภาษิตบทที่สิบสองข้อยี่สิบสองครับ ริมฝีปากที่โกหกเป็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนต่อพระเจ้า โปรดฟังครั้งครับ ริมฝีปาก ที่โกหกเป็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนต่อพระเจ้า พี่น้องครับให้เรามาร่วมกันนมัสการพระเจ้า ในขณะที่เรานมัสการพระเจ้านะครับจิตใจของเรานั้นต้องจดจ่อ จิตใจของเรานั้นจะต้อง มีท่าทีของการนมัสการพระเจ้าเช่นเดียวกับที่ริมฝีปากเราร้องออกมา เพื่อที่เรา จะ ไม่ต้องเป็นคนโกหก ในขณะที่เรานมัสการพระเจ้านะครับ ขอให้เราที่จะ ร้องเพลงนมัสการพระเจ้าด้วยกันครับเชิญครับ
ไม่เคยมีมิตรสัตย์ซื่อยิ่งกว่าพระเยซู ผู้ฟังเสียงของข้าที่กำลังทูลขอ ใครไม่รู้ความหนักใจเท่ากับพระเยซู ผู้เดียวเท่านั้นรู้ความต้องการของข้า มีสหายซื่อตรงคือองค์พระเยซู พระองค์ประทานให้ใจของข้าเบิกบาน อัศจรรย์ทรงเป็นสหายนิรันดร พระองค์ทรงอยู่ด้วยทุกเวลา ไม่เคยมีมิตรสัตย์ซื่อยิ่งกว่าพระเยซู ผู้ไม่เคยอยู่ห่างไกลเมื่อข้าเสียใจ เนื่องด้วยพระเยซูได้ทรงแบกกางเขนไม้ ทรงเต็มใจสู้แบกภาระหนักของข้า มีสหายซื่อตรงคือองค์พระเยซู พระองค์ประทานให้ใจของข้าเบิกบาน อัศจรรย์ทรงเป็นสหายนิรันดร พระองค์ทรงอยู่ ด้วยทุกเวลา ไม่เคยมีมิตรสัตย์ซื่อยิ่งกว่าพระเยซู ผู้เป็นกำลังวังชาชีวาของข้า โดยพระหัตถ์แข็งแรงหนักหนาของพระเยซู ข้าพำนักอยู่จะไม่มีวันลุ่มหลง มีสหายซื่อตรงคือองค์พระเยซู พระองค์ประทานให้ใจของข้าเบิกบาน อัศจรรย์ทรงเป็นสหายนิรันดร พระองค์ทรงอยู่ด้วยทุกเวลา
พี่น้องครับผมได้กล่าวไปแล้วว่าการโกหกนั้น เราทุกคน ล้วนแล้วแต่ผิดพลาดกันทั้งสิ้น พระเจ้าของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งนะครับ สดุดีบทที่ห้าข้อที่หกสดุดีบทที่ห้าข้อที่หก พระเจ้าทำลายคนที่โกหก พระเจ้าทำลายคนที่โกหก พระคัมภีร์อีกตอนนึงครับในพระคัมภีร์ใหม่ โคโลสีบทที่สามข้อที่เก้าครับ ผมจะอ่านตั้งแต่ข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบนะครับ อย่าพูดโกหกต่อกันและกัน เพราะว่าท่านได้ปลดวิสัยมนุษย์เก่า กับพฤติกรรมของมนุษย์นั้นแล้ว และสวมวิสัยมนุษย์ใหม่ ที่กำลังได้รับการสร้างขึ้นใหม่ตามพระฉายาของพระองค์ผู้ทรงสร้าง เพื่อให้รู้จักพระเจ้า คำถามในพระคัมภีร์ตอนนี้ครับ ทำไมท่านอัครทูตเปาโลถึงได้ยก ตัวอย่างหรือเน้นย้ำเกี่ยวกับเรื่องของการพูดโกหก กับวิสัยมนุษย์เก่า คำตอบก็คือ เพราะเนื่องจากเราท่านทั้งหลายทุกคนพวกเราทุกคนนั้น ล้วนแล้วแต่เคยพูดโกหก และพูดโกหกต่อกันและกัน พฤติกรรมของมนุษย์เก่าก็คือการโกหกครับ อาจารย์เปาโล ท่านได้ให้เราสวมวิสัยมนุษย์ใหม่ ที่กำลังได้รับการสร้างขึ้นใหม่ นั่นหมายความว่าการโกหกของเราต้องลดลงครับ การที่เราพูดความจริงต้องเพิ่มขึ้น นั่นคือ สัญญาณของการรับการสร้างใหม่ แต่ถ้าชีวิตของพวกเรา ที่เราอ้างว่าเรากำลังได้รับการสร้างใหม่เรากำลังสาวก แต่เราก็คลุกคลีอยู่กับการโกหก คลุกคลีอยู่กับความเทียมเท็จคลุกคลีกับคำหลอกลวง คลุกคลีอยู่กับ โกหกสีขาว หรือแม้กระทั่งคำพูดที่เกินความจริง พี่น้องครับเรา ไม่ได้ถูกสร้างใหม่จริงๆตามพระฉายของพระเจ้า พี่น้องครับการที่เรารู้จักพระเจ้าว่าพระองค์ทรงเป็นความจริงพระเจ้าทรงปรารถนาความบริสุทธิ์จากพวกเรา เป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้เรานั้นเดินไปสู่ความจริงเดินไปสู่ความบริสุทธิ์ครับ เดินไปสู่พระฉายาของพระเจ้า การรู้จักพระเจ้าทำให้เรา รู้จักตัวเราเอง การรู้จักพระเจ้าทำให้เรารู้วิธีการที่เราจะทำให้พระเจ้าพอพระทัย การรู้จักพระเจ้า ทำให้เราสามารถถูกสร้างขึ้นใหม่รับการสร้างครับ เพื่อให้ชีวิตของเรานั้นเหมือนพระเยซู ในข้อที่สิบสองนะครับ ท่านอัครทูตเปาโลกล่าวต่อไปว่า เพราะฉะนั้นในฐานะ เป็นพวกที่พระเจ้าทรงเลือกพวกที่บริสุทธิ์ และพวกที่ทรงรัก จงสวมใจเมตตาใจกรุณาใจถ่อมใจอ่อนสุภาพ ใจอดทน จงอดทนต่อกันและกัน และถ้าใครมีเรื่องราวต่อกัน ก็จงให้อภัยกัน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงให้อภัยพวกท่านอย่างไร ท่านก็จงทำอย่างนั้นด้วย แล้วจงสวมความรักทับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ความรักผูกพันทุกสิ่งไว้อย่างสมบูรณ์ เพียงครับอย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อวานนี้นะครับ ถ้าเราพูดความจริงด้วยใจรัก ความจริงนั้นแม้ว่าอาจจะบาดใจ ทำให้ผู้ที่ได้รับฟังความจริงเขาอาจจะต้องเสียใจในเบื้องต้น แต่ในที่สุดครับพี่น้องครับจากพระเจ้าของพระเจ้าบอกบอกว่า เมื่อเราสวมความรักทับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดความรักผูกพันทุกสิ่งไว้อย่างสมบูรณ์ แน่นอนครับเมื่อเรา มองข้ามตัวเองมองทะลุตัวเองมองทะลุผลประโยชน์แห่งตน มองทะลุการที่เราจะได้รับการยอมรับ การที่เราจะได้ประโยชน์จากการพูดโกหกพูดไม่จริงพูดด้วยท่าทีที่ไม่จริงใจ พี่น้องครับ ในที่สุดแล้ว เราจะได้รับสิ่งที่ พระเจ้าได้เตรียมไว้อย่างแน่นอน ก็คือ สันติสุข ของพระเยซูคริสต์ สันติสุขของพระเยซูคริสต์นำพาจิตใจของเราทั้งหลาย และจิตใจของเราทั้งหลายนั้น ก็จะมีพระวจนะของพระเจ้า เราจะเตือนสติกัน เราจะร้องเพลงนมัสการด้วยกัน เราจะร้องเพลงขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน พี่น้องครับ เรามีเป้าหมายเมื่อเราจะทำอะไรก็ตามในข้อที่สิบเจ็ดนะครับพระวจนะของพระเจ้าได้บันทึกอย่างนี้ครับว่า และเมื่อท่านหลายทำสิ่งใด ไม่ว่าจะด้วยวาจาหรือด้วยการประพฤติ จงทำทุกสิ่งในพระนามของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าและขอบคุณพระเจ้าพระบิดาโดยทางพระองค์ พี่น้องครับการ ทำบางสิ่งบางอย่างด้วยวาจาคืออะไรครับคือคำพูดที่หนุนใจ คำพูดที่เตือนสติ คำพูดที่ปรับแต่ง เสริมสร้างชีวิตของกันและกัน ก็คือความจริงจากพระวจนะของพระเจ้า ความจริงใจที่เรามีต่อกัน จะบอกกับพี่น้องว่านี่คือสามัคคีธรรม ที่พระเจ้าพึงประสงค์ครับ เป็นสามัคคีธรรมที่เราจะต้องมีต่อกันและกันครับ พอพูดมาถึงตรงนี้นะครับหลายหลายคน ก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังค้างคาใจอยู่ ถามว่าการโกหกคืออะไรอะไรถึงเรียกว่าโกหก พี่น้องครับ ผมขออนุญาตใช้จำคำจำกัดความ ของ เซนต์ออกัสตินแห่งฮิปโปนะครับซึ่งเป็นคริสเตียนยุคแรกของคริสตจักรยุคแรกเป็นผู้นำคริสเตียนครับ ท่านได้ให้คำจำกัดความชัดเจนและง่าย ดังนี้ครับ คนโกหก คือคนที่มีสิ่งหนึ่งในใจ แต่แสดงออก อีกอย่างหนึ่งด้วยคำพูด โปรดฟังอีกครั้งครับคนโกหกมีสิ่งหนึ่งในใจ แต่แสดงออกอีกอย่างหนึ่งด้วยคำพูด ภาษาอังกฤษนะครับ A person lies who has one thing in mind yet expresses something else with words. A person lies who has one thing in mind yet expresses something else with words. ชัดเจนมากๆครับ พูดภาษาชาวบ้านภาษาไทยครับว่า ปากไม่ตรงกับใจ นั่นคือการโกหกครับ และการโกหก นั้น ก็ตกอยู่ในข้อหา การเป็นพยานเท็จ นั่นเราจะเห็นได้ว่า ความหมายของคำว่าพยานเท็จนั้นกว้างขวางมากครับ จากประวัติศาสตร์ของคริสตจักรคำสอนของคริสตจักร ไม่ว่าจะเป็น Episcopal Roman Catholic Lutheran ห้ามโกหกทุกรูปแบบครับ และ Episcopal สอนมากกว่านั้นอีกก็คือว่า พระบัญญัติข้อนี้เรียกร้องให้เราพูดความจริง และไม่ทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิดด้วยความเงียบของเรา ศาสนจักรแคทอลิก สอน ว่าห้ามไม่ให้บิดเบือนความจริงในความสัมพันธ์ของเรากับผู้อื่น พี่น้องครับ เซนต์โทมัสอาควินัสในประวัติศาสตร์ ท่านมีชีวิตอยู่ในศตวรรษที่สิบสามนะครับ เป็นนักศาสนศาสตร์ที่สำคัญ ที่ยอมรับว่าการโกหก แม้ว่าจะเป็นการที่มีสิ่งหนึ่งอยู่ในใจและพูดอีกอย่างหนึ่งออกมา แต่ว่าท่านก็ได้เสริมครับว่า แท้จริงแล้วมนุษย์นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีภาษา ที่พระเจ้าสร้างขึ้นมา และพระเจ้า ก็ได้ให้ วจนะภาษา ก็คือคำพูดในตัวของมนุษย์ เพื่อจุดประสงค์ในการสื่อสารความจริงครับ เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวัง ในการที่เราจะไม่เป็นผู้ที่ระงับความจริง หรือไม่เป็นผู้ที่ เบียดบังความจริง พูดอีกในหนึ่งก็คือการบิดเบือนความจริงนั่นเอง บางคนนะครับอาจจะถือว่าเป็นบาปเล็กบาปน้อยนะครับเรื่องของการพูดโกหกเรื่องของการบิดเบือนความจริงเล็กๆน้อยๆน่าจะให้อภัยกันได้ แน่นอนครับพี่น้องครับไม่มีบาปไหน นอกจากบาปแห่งการไม่เชื่อว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอด บาปนั้นครับยกให้ไม่ได้ นะครับแต่บาปอื่นๆยกได้หมดครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ จึงเป็นคำเตือนครับว่า บาปเล็กบาปน้อยก็ยังเป็นบาปอยู่ ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องครับเมื่อเรารู้ว่าเราควรจะทำอะไร แล้วเราไม่ทำ ก็ยังเป็นบาปเลยครับ เพราะฉะนั้น บาปเล็กน้อยเช่นโกหกเล็กๆน้อยๆนะครับ คำพูดที่บิดเบือนความจริงเบี่ยงเบนความจริงออกไป เล็กๆน้อยๆ พี่น้องครับถ้าเราคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้ มันก็จะเพิ่มและกลับกลายเป็นบาปใหญ่ในอนาคตได้ เพราะฉะนั้นเราต้องจัดการ นะครับกับสุนัขจิ้งจอกตัวเล็กๆที่อยู่ในสวนครับ สุนัขจิ้งจอกเหล่านี้ครับมันจะขโมยมันจะกิน มันจะเป็นเหมือนอะไรที่เล็กๆที่เจ้าของสวนนั้นไม่ได้ให้ความสนใจ แต่ในที่สุดมันก็สามารถที่จะแผ่อิทธิพล แล้วอาจจะทำลายสวนองุ่นของเจ้าของสวนได้ นั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์เตือนเรา ให้เราถูกล่อลวง ให้เข้าใจว่าการพูดโกหกมันไม่ได้เป็นเรื่องเลวร้ายนะครับ ตราบใดที่หลายๆครั้งทีเดียวเราพูดโกหกแล้วอาจจะไม่ได้ทำร้ายใคร ทำไมโกหกไม่ได้ นี่ครับพี่น้องครับนี่คือคำถามของผู้ที่ ยังมีใจไม่เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า แต่ทางกลับกันครับ การที่เราจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์และพูดความจริงนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย และเป็นกระบวนการการชำระให้บริสุทธิ์บางครั้งเราอาจจะต้องเจ็บปวด บางครั้ง เราอาจจะต้องกระทบกับความสัมพันธ์ที่เคยมีอยู่ แต่พี่น้องครับ พี่น้องครับ พวกเราจะต้องขอพระเจ้า ให้เรา ได้รับการสำแดงจากพระเจ้าถึงความสำคัญในเรื่องนี้ เราจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ ที่ขอบคุณพระเจ้า เราเป็นคนที่ซื่อสัตย์ ที่สรรเสริญพระเจ้าถวายเกียรติกับพระองค์ในที่สุด เราจะเป็นคนที่ถวายความซื่อสัตย์ด้วยการพูดความจริง อาเมน